แด่นักปฏิบัติธรรมและผู้มีบุญทั้งหลาย อุปสรรคอย่างหนึ่งของนักปฏิบัติธรรมที่สำคัญมาก คือขาดครูบาอาจารย์ เพราะถ้าขาดครูบาอาจารย์ คอยแยกแยะแนะนำแล้ว เราจะรู้จักอุปสรรค และวิธีการแก้ไขได้อย่างไร สำหรับผู้มากด้วยบารมี การแก้ไขอุปสรรคด้วยตนเอง แม้สามารถกระทำได้ก็จริง แต่กว่าจะแก้ไขได้ ต้องใช้เวลานานมาก ในกรณีนี้เคยมีประสบการณ์ตรงด้วยตนเอง ประสบการณ์ตรงที่ว่าก็คือ ตั้งแต่แรกบวชแล้ว จะชอบพิจารณา อสุภกรรมฐานเป็นพิเศษ เมื่อเพียรเจริญมากเข้า เห็นชัดเจนมากเข้า ความรู้สึกรังเกียจ อึดอัดเบื่อหน่ายกายนี้ ก็เริ่มพอกพูนขึ้นเป็นลำดับ ไม่ต่างอะไรกับใส่เสื้อผ้าเน่าเหม็น ที่ไม่สามารถถอดออกได้ จนเริ่มเรียกร้องหาความตาย ด้วยลักษณะอย่างไรก็ได้ ที่ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย ในช่วงนั้นบางคืน ก็จะหาที่นอนที่ไม่รกมาก แต่คิดว่าเป็นทางผ่านของงูพิษ เพื่อหวังให้งูกัดตาย ความรู้สึกเมื่อ พิจารณาถึงจุดนี้ จะเหมือนกับเรา เดินบนเขา แล้วทางไปสิ้นสุดตรงหน้าผา จะรู้ชัดเจนดีว่า ขืนเดินไปอีกก้าวเดียว ก็ต้องตกหน้าผาตายทันที ก็ต้องหยุดพิจารณา เมื่อหยุดพิจารณา ไม่ช้าสภาวธรรมที่เคยได้ ก็จะเริ่มเสื่อมลงเป็นลำดับ พอเร่งความเพียรอีก ก็ติดขัดตรงจุดนั้นอีก เป็นอยู่อย่างนี้นานหลายปี จนครั้งสุดท้าย ตอนพรรษา6เมื่อติดขัดแล้ว จึงจุดธูปตั้งสัตย์อธิษฐาน หน้าองค์พระพุทธรูปว่า ข้าพเจ้า ปฏิบัติธรรมแล้วพบอุปสรรค ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุณของครูบาอาจารย์ และเทพพยดาผู้เป็นอริยบุคคล โปรดมาช่วยแก้ไขอุปสรรค ให้กับข้าพเจ้าด้วย ถ้าไม่มาช่วยแก้ไข อีก3 วัน ก็จะเดินทางไปหาหลวงพ่อสังวาล เขมโก ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ให้ท่านช่วยแก้ไขให้ ปรากฏว่าในคืนนั้น ก็ได้นิมิตธรรมสองทาง เป็นรถ6 ล้อสีเขียว บรรทุกข้าวสารมาให้7 กระสอบ เพียงเห็นภาพนิมิต ก็รู้ความหมายทันทีว่า หมายถึงให้ดำเนินจิต ตามโพชฌงค์7ซึ่งเมื่อได้ดำเนินตาม ก็สามารถแก้ไขได้ รวมทั้งได้เข้าใจ เรื่องอริยสัจด้วย แม้จะสามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง โดยอาศัยบารมีของพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ แต่ก็เป็นการเสียเวลามาก ถ้าเรามีครูบาอาจารย์ ที่ท่านผ่านสภาวธรรมมาแล้ว ช่วยแนะนำแก้ไข แทนที่จะเสียเวลาหลายปี อาจเสียเวลาแค่เพียง5 นาทีเท่านั้น ซึ่งวิธีแก้ไข ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย เมื่อพิจารณาอสุภะ จนถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็ให้หยุดพิจารณา แล้วมาเจริญสมถกรรมฐาน บทใดบทหนึ่งก็ได้ ที่ไม่ใช่อสุภกรรมฐาน เพียงจิตสงบระงับ ในระดับอุปจารสมาธิ จิตใจมีความสุขเบิกบานน้อยๆ ก็สามารถแก้ไขได้แล้ว แต่ในกรณีของพระพุทธเจ้า ท่านทรงแนะนำให้แก้ไข ด้วยการเจริญอานาปานสติ คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ที่กล่าวมาเป็นตัวอย่างนี้ เป็นกรณีที่ง่ายมาก เพราะเราเห็นว่า อุปสรรคคือปัญหา เราจึงพยายามหาทางแก้ไข แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราขาดความรู้ เห็นว่าอุปสรรคไม่ใช่ปัญหา แต่กลับเห็นว่า อุปสรรคคือความเห็นแจ้ง การพยายามหาหนทางเพื่อแก้ไขปัญหา จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ก็จงคิดดูเถิดว่า พ้นการปฏิบัติ จะจบลงอย่างไร อุปสรรคสำคัญที่จะตามมา จากการขาดครูบาอาจารย์ก็คือ จะดำเนินผิดทาง โดยไม่รู้ตัวว่าผิดทาง กำลังดำเนินเข้าสู่ปากมารแต่กลับคิดว่า กำลังดำเนินเข้าสู่ปากประตูพระนิพพาน อุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ที่จะตามมา จากการขาดครูบาอาจารย์ ที่รู้จริงคอยแนะนำก็คือ การหลงไหลได้ปลื้มในนิมิตสมาธิ เมื่อนั่งสมาธิแล้วเห็นนิมิต จะรู้สึกดีใจมาก คิดว่าตัวเองปฏิบัติธรรมได้ก้าวหน้า และในอีกด้านหนึ่ง ผู้ที่นั่งสมาธิแล้ว ไม่เห็นอะไรเลย กลับรู้สึกน้อยใจในโชคชะตา เพราะปฏิบัติแล้ว ไม่เห็นอะไรเหมือนใครเขาเลย ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย และความก้าวหน้าในการปฏิบัติ พึงทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ในเรื่องนิมิตหรือการได้ยินเสียง ได้เห็นภาพทางจิต ว่ามีอยู่สองอย่างคือ 1. นิมิตจริง คำว่านิมิตจริงในที่นี้ ขอจำกัดความ ในความหมายเฉพาะว่า นิมิตที่เห็นตามความจริง อันจะนำไปสู่การถอดถอนกิเลสและอัตตาตัวตน นิมิตนี้บางครั้ง จะมีปัจจัยมาจากสัญญา เช่นเราพิจารณาอสุภกรรมฐานมามาก จนวันหนึ่ง เมื่อปัจจัยถึงพร้อม นิมิตที่เป็นอสุภะ ก็จะปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง เห็นได้ทั้งขณะหลับตาและลืมตา เห็นครั้งเดียว แต่ความชัดเจนนั้น จะยังคงชัดเจนเป็น10เป็น20ปี นิมิตประเภทนี้ เป็นนิมิตที่มีประโยชน์มาก ควรเจริญให้มาก เพราะเป็นปัจจัยโดยตรง ในการช่วยบรรเทากิเลส ที่เป็นรักโลภโกรธหลง และความยึดมั่นในตัวตน และสิ่งทั้งปวงให้น้อยลง 2. นิมิตลวง คำว่านิมิตลวงในที่นี้ ขอจำกัดความ ในความหมายเฉพาะว่า นิมิตที่ลวงให้หลงทางพระนิพพาน นิมิตนี้ จะมีปัจจัยมาจากอะไรก็ตาม แต่ขอให้เข้าใจว่า นิมิตเหล่านั้น จัดเป็นเทวปุตตมารทั้งหมด อาจนิมิตเห็นเป็นภาพ ผีสางเทวดา นิมิตเห็นวัตถุหรือสถานที่ต่างๆ ชัดเจน ดุจถอดจิตไปเห็นจริงๆ หรือถึงแม้สิ่งที่เห็นจะเป็นของจริงก็เถอะ ก็ยังจัดเป็นผลงานของ มารเทพบุตรอยู่ดี เพราะถ้าขาดสติ ปล่อยจิตให้หลงไปในนิมิต ย่อมไม่มีทางเลย ที่จิตจะเข้าสู่ฌาน อันเป็นสมาธิที่ลึกและแนบแน่นได้ นิมิตนี้เป็นนิมิตที่มีโทษ และไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง มีโทษเพราะลวงใจให้หลงทาง ไร้ประโยชน์ เพราะไม่เกื้อกูลให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด หรือคลายความยินดีในภพชาติ การไม่เห็น ไม่ได้ยิน นั่นแหละเป็นสิ่งดีแล้ว แต่ถ้าเกิดมาปรากฏให้เห็น ก็ไม่ต้องไปยินดียินร้ายอะไร เพียงมีสติกำหนดรู้เท่าทันว่า มารเทพบุตร เอาดอกไม้มาหลอกล่อเรา ให้ออกห่างจากทางพระนิพพานแล้ว ดุจเดียวกับผู้ร้าย เอาขนมและของเล่น มาหลอกล่อให้เด็กออกห่างจากพ่อแม่ ด้วยความประสงค์ร้าย โดยสรุปเกี่ยวกับการรับมือกับกลลวงอุบายมาร คือความรู้เท่าทัน ในเบื้องต้น อย่าอยากเห็นนิมิตใดๆทั้งสิ้น ในท่ามกลาง ก็ให้รู้เท่าทันด้วยสติว่า มาร กำลังลวงให้เราหลงแล้ว ในที่สุดก็ให้รู้ว่า ไม่ว่านิมิตนั้นจะจริงหรือไม่จริง นิมิตนั้นก็ไม่พ้นกฎเกณฑ์ ของพระไตรลักษณ์ไปได้ เกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง ดับลงในที่สุด ชีวิตเรา ชีวิตเขา และสรรพสิ่ง ต่างก็เป็นเช่นเดียวกับนิมิต ก่อนมี ก็ไม่มี เมื่อมีขึ้นแล้ว ก็ไม่เที่ยง ดำรงอยู่เพียงชั่วคราว ราวกับภาพในความฝัน และที่สุด ก็แตกสลายหายไปหมด เหมือนเมฆที่ถูกลมพัดกระจัดกระจาย จะหาความเป็นตัวตน หาความเที่ยงแท้อะไรไม่ได้เลย ที่สุดนี้ ขอความสุขสวัสดี และความเจริญงอกงามในการปฏิบัติธรรม จงมีแด่ท่านทั้งหลาย ทุกคนทุกท่านเทอญเจริญธรรม